ครับผมสวัสดีครับคุณขวัญครับ สวัสดีครับคุณขวัญ คุณขวัญยังอยู่ในสายไหมครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณที่ให้เกียรติโทรเข้ามานะครับเมื่อเบรกแรกได้ชมผม
ค่ะ
X-ray SMS ไปไหมครับ
ดูค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับผม
ดีค่ะ
ดีนั่นก็คือตัวหนังสือแต่นี่เสียงมานะครับผม
ค่ะ
คุณขวัญปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
44ค่ะ
44น้องโตบอกพี่ตุ้ยไม่ต้องสปีดมากเดี๋ยวพี่ตุ้ยจะเหนื่อยขอบคุณนะครับผมคราวนี้ผมจะชัดๆช้าๆแต่ไม่ช้าแบบยานคางนะฮะคุณขวัญครับอายุ44ใช่ไหมครับผม อยู่อำเภออะไรของจังหวัดสุโขทัยครับ
ค่ะ สวรรคโลกค่ะ
สวรรคโลกนะครับผมเป็นคนซื่อมือสะอาดจิตใจนะครับบอกได้เลยว่าเกิดมาเพื่อให้คุณขวัญสังเกตไหมครับตั้งแต่เด็กจำความได้เห็นคนหรือสัตว์มีปัญหาใจก็อยากช่วยเหลือใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
และเป็นคนที่ทำคุณกับคนไม่ขึ้นนะครับ ต่อไปนี้จะช่วยเหลืออะไรใครก็ตามดูความเหมาะสมด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาที่สำคัญหนึ่งข้อเชิญครับ
อยากดู
เชิญครับ
ครอบครัวค่ะ
ครอบครัวนะครับผมครอบครัวหมายถึงใครบ้างครับผมคุณขวัญ
อืม แฟนแล้วก็ลูกค่ะ
แฟนลูกนะครับผมแฟนชื่อคุณอะไรครับ
สุเทพค่ะ
คุณสุเทพอายุเท่าไหร่ครับผม คุณสุเทพอายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่48
48อยู่นั่งข้างๆกับคุณขวัญด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณสุเทพสวัสดีนะครับผม หลิวลู่ลมบ้างนะครับคุณสุเทพเป็นคนตรงเป๊ะตรงเป๊ะเลยใช่ไหมครับผมคุณขวัญ
ค่ะ
สามีเป็นคนตรงนะครับ ยอมหักแต่ไม่ยอมงอ นะครับหลิวลู่ลมนะครับคุณสุเทพฟังผมอยู่เห็นหน้าผมชัดๆนะฮะ
ค่ะ
ผมก็เห็นคุณสุเทพชัดเหมือนกันแววตาตรงๆเลยนะครับไม่มีเหลี่ยมตรงหมายถึงซื่อตรงนะครับผมแต่ปัญหาเริ่มมีแล้วนะครับกล้ามเนื้อด้านหลังคุณสุเทพทราบใช่ไหมครับตึงๆแล้วนะครับ คุณสุเทพครับผมขอชื่นชมในความเป็นตัวตนของผู้นำครอบครัวนะครับ แล้วก็เป็นคุณพ่อที่ดีของลูกและเป็นสามีที่ดีของคุณขวัญนะครับ ลูกทั้งหมดกี่คนนะครับผม
ค่ะ คนเดียวค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
น้องเหมียวค่ะ
น้องเหมียวนะครับผมอายุเท่าไหร่ครับ
15ค่ะ
ตอบให้ตรงเลยนะครับผมภาพที่ออกมาครอบครัวเนี่ยสว่างสว่างก็หมายถึงว่าการดำเนินชีวิตในแต่ละวันแต่ละช่วงเวลานะครับผมอบอุ่นครับน้องเหมียวอยู่ชั้นอะไรครับผม
ค่ะ อยู่ อะไรนะน้องเหมียวอะม.4 ค่ะ
ม .4 น้องเหมียวก็อยู่แถวนั้นไหมครับ
อยู่ค่ะ
น้องเหมียวนะครับ ห่างไกลฝุ่นละอองและขนสัตว์ด้วยน้องเหมียวทราบตัวเองใช่ไหมครับว่าเป็นลักษณะของภูมิแพ้ทราบไหมคะ นะคะใช่ค่ะตอบแทนเลยครับผมเพราะภาพเนี่ยฟุตฟิตแล้วนะฮะให้สังเกตการหายใจของลูกสาวไหมครับ
ค่ะ
นะครับภาพแบบนี้แก้ไขได้ห่างไกลฝุ่นละอองและขนสัตว์และก็นะครับน้ำเย็นเลิกดื่มไปก่อนได้ไหมนะครับตอบให้ชัดตรงประเด็นครอบครัวนี้อบอุ่นครับนะฮะลูกม.4
ค่ะ
ม.5 ม.6 น้องเหมียวจะเอ็นเข้าที่ไหนดีครับผม จะเข้าที่ไหนครับ
อืมยังไม่รู้เลยค่ะ
ยังไม่รู้นะครับคณะเอาแบบนี้ละกันนะครับเพราะภาพออกมาเลยเกี่ยวกับนิเทศนะครับผมพบปะสื่อสารมวลชนนะเนี่ยแบบนี้ดีนะครับหรือจะเป็นบริหารเล็กๆก็ได้นะครับผมไม่ต้องไปเรียนเครียดไม่ต้องไปวิศวะไม่ต้องไปแพทย์ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่เอาที่สบายๆดีกว่านะครับผมครอบครัวตอบให้ตรงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอยู่กันยาวนานนะครับจนหมดลมหายใจของคุณขวัญและคุณสุเทพแต่อีกยาวนานครับผมนะฮะไปเป็นนั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณตาคุณยายก่อนละกันนะครับภาพออกมาชัดเจนขอชื่นชมนะครับครอบครัวนี้เป็นครอบครัวน่าเป็นตัวอย่างไม่วุ่นวายอะไรกับใครใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
สมถะพอเพียงและเพียงพอผมชอบตอนทานข้าวร่วมกันนะให้สังเกตไหมครับผมแบ่งปันกันนะฮะเราโดยเฉพาะนะครับคุณสุเทพก็น่ารักนะครับให้ภรรยาตักให้ทุกครั้งใช่ไหมครับผมนะครับลูกสาวก็มีความอบอุ่นด้วยความรู้สึกเป็นลูกซึ่งมีความใกล้ชิดกับพ่อและแม่แบบเหตุและผลของความอบอุ่นนะครับ ผมตอบแบบนี้สบายใจแต่ไม่สบายใจอยู่ภาพหนึ่งระวังให้ดีนะครับ ไม่เกิน7วันนับตั้งแต่นะครับได้พูดคุยกับผมวันนี้นะครับระวังให้ดีครับคุณขวัญจะเสียหลักลื่นล้มในห้องน้ำนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แผ่นยางกันลื่นและราวเกาะในห้องน้ำมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไปใส่ซะครับเมื่อประมาณนะครับ2 อาทิตย์ที่แล้วก็เกือบเสียหลักลื่นล้มมาแล้วนะครับ ระวังให้ดีนะครับภาพแบบนี้ไม่ดีนะครับครั้งที่แล้วเกือบแต่ครั้งนี้จะเสียหลักลื่นล้มในห้องน้ำไปใส่แผ่นยางกันลื่นและราวเกาะนะครับผม
ค่ะ
ตอบชัดแล้วนะฮะ ไปทำกุศล1ข้อครับผมกุศลข้อนี้ทั้งครอบครัวเลยนะฮะไปร่วมกันไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ก็คือวัวควายตามตู้รับบริจาคทั่วไปที่พบเห็นนะครับทำต่อเนื่องเดือนละ1ครั้งอย่างน้อยเงินบริสุทธิ์นะครับใครทำก็ตามบอกกล่าวชื่อของแต่ละท่านไปด้วยนะครับถ้าเกิดคุณขวัญทำก็บอกกล่าวว่าเงินจำนวนนี้นะครับขออุทิศเป็นส่วนกุศลให้กับใครก็ได้ซึ่งร่วมกุศลโดยคุณสุเทพและก็นะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกสาวด้วยแล้วกันนะครับลูกสาวชื่ออะไรนะครับอีกครั้งนึงครับ
ค่ะ
ลูกสาวชื่ออะไรครับอีกครั้งนึงครับน้องเหมียว
น้องเหมียวค่ะ
ครับผมตอบชัดเจนแบบละเอียดแล้วนะครับผม
ค่ะ
ทุกอย่างที่ผมตอบไปเหตุและผลถูกต้องชัดเจนไหมครับ
ค่ะ
ให้มีความสุขความเจริญนับตั้งแต่วันนี้และตลอดไปครับผม
ค่ะ
จากจังหวัดสุโขทัยนะครับขออนุญาตนะครับไปจังหวัดเลยนะครับสวัสดีครับคุณกบครับ
ค่ะ
คุณกบสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณกบครับปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
43ค่ะ
43นะครับอ่อนจากคุณขวัญ1ปีนะครับอยู่อำเภออะไรครับผม
อยู่อำเภอเอราวัณค่ะ
เอราวัณนะครับผม คุณกบครับคุณกบเป็นคนเกรงใจคนนะและเป็นคนซึ่งนะครับบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นมาตั้งแต่จำความได้ใช่ไหมครับ นี่คือนิสัยส่วนตัวเลยนะครับเป็นฝ่ายประนีประนอมเป็นฝ่ายเชื่อมไม่ว่าใครก็ตามมีปัญหาอะไรคุณกบก็สามารถที่จะไปนะครับแก้ปัญหานั้นๆได้แต่บางครั้งปัญหาตัวเองก็มึนงงเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณกบครับปัญหาที่สำคัญหนึ่งข้อดีกว่าเชิญครับผม
ขออยากทราบเรื่องการเงินสุขภาพ
ได้ครับเงินคุณกบครับลำพังตัวเองคุณกบเนี่ยเป็นคนกินง่ายนอนง่ายดำเนินชีวิตแบบง่ายๆใช่ไหมครับ อาหารอะไรก็ตามประเภทน้ำพริกผักหรือจะเป็นไข่เจียวหรือจะเป็นผัดผักง่ายๆครับผมถือว่าเงินกับคุณกบไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ
ค่ะ
เป็นคนใช้แบบมัธยัสถ์อดออมประหยัดอยู่แล้วครับผมแต่มันปัญหาจะเกิดกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายหรือจะเป็นเพื่อนอะไรก็ตามนะครับผมซึ่งทำให้เกิดเป็นปัญหาบ่อยครั้งนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้จะช่วยเหลืออะไรใครก็ตามคุณกบต้องระมัดระวังให้ดีนะครับในเมื่อเรายังไม่แข็งแรงอย่าเพิ่งช่วยใครช่วยก็ได้ครับแต่ต้องพอเหมาะพอควรตามกำลังที่เราสามารถช่วยได้นะครับผมคุณกบ
ค่ะ
นะครับเงินและต่อไปสักครู่ถามอะไรนะครับ
ค่ะ สุขภาพค่ะ
สุขภาพได้ไปตรวจร่างกายมาบ้างไหมครับผม
อ๋อช่วงนี้ไม่ได้ตรวจค่ะ
เดี๋ยวจะตรวจให้เลยนะครับทุกท่านครับชมรายการส่องทะลุชะตากับตึกสุเรกรุณาวิจารณญาณนะฮะตัวหนังสือก็มีขึ้นแล้วเป็นความเชื่อของบุคคลอะไรก็ตามนะครับเพราะภาพที่ออกมาเนี่ยผมพูดตามภาพศีรษะยันปลายเท้าเลยนะครับผมเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับคุณกบครับผมให้สังเกตไหมคุณกบเวลาหายใจเนี่ยผมใช้ว่าหายใจเลยนะครับผมมันเริ่มจะเหนื่อยเร็วแล้วนะครับคุณกบสังเกตไหมครับ
ค่ะ
นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอครับและคอเลสเตอรอลก็ไขมันมันเริ่มเข้ามาในร่างกายแล้วนะครับผมอาหารทุกประเภทที่มีนะครับของพวกไขมันอย่าลืมนะครับคุณกบกินง่ายนอนง่ายอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมันมีสารของพวกนะครับประเภทที่เป็นไขมันต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ
ค่ะ
ไม่มีโรคร้ายอันตรายผมเนี่ยภูมิใจดีใจทุกครั้งเลยเวลามองไม่เห็นนะฮะ ไม่ใช่ไม่เห็นนะฮะ มองไม่เห็นกับไม่เห็นอะไรนี่ความหมายคนละอย่างนะฮะผมมองไม่เห็นหมายถึงว่ามองแล้วไม่พบมะเร็งไม่พบโรคติดต่ออันตรายครับผมนะฮะปลอดภัยครับแต่มันจะมีอยู่นิดนึง ให้สังเกตดูดีๆนะครับผมใช้คำว่าให้สังเกตเลยนะครับในลักษณะของหัวเข่าทั้งสองข้างเนี่ยนะครับเข่าซ้ายเข่าขวาผมบอกซ้ายและขวาวันนี้ผมไม่ได้บอกว่าซ้ายหรือขวาข้างเดียวนะครับซ้ายและขวากึบกับหนึบหนับสังเกตไหมครับผม เวลาเดินกึบกับหนึบหนับซ้ายบ้างขวาบ้างกึบกับหนึบหนับให้สังเกตนะฮะ
ค่ะ
น้ำหนักตัวต้องลดน้อยถอยลงแล้วนะครับผมแต่ไม่มีอะไรที่น่าวิตกกังวลครับทฤษฎี4ข้อนี้กรุณาไปทำด้วย1ทุกท่านที่ชมรายการนี้อยู่นะครับกรุณาทำด้วยและกันมีประโยชน์มากๆครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการออกกำลังกายตามโอกาสที่เหมาะสมแล้วก็ข้อสุดท้ายไม่เครียดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
4 ข้อทำได้สุขภาพร่างกายจิตใจจะเข้มแข็งแข็งแรงผมตอบชัดเจนแบบละเอียดเลยนะครับผมคุณกบไปทำกุศลเกี่ยวกับเด็กด้อยโอกาสทุกประเภทนะครับ ตามตู้รับบริจาคทั่วไปที่พบเห็นเงินเล็กน้อยตามกำลังเมื่อทำแล้วจะเกิดความสุขความเจริญนะครับทุกอย่างที่ผมตอบไปถูกต้องชัดเจนไหมครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวถามอีกข้อหนึ่งได้ไหมคะ
อ่ะพี่โตอนุมัติทางสายตาได้ครับเชิญครับ
ขอถามเรื่องไอ้แฟนหน้าที่การงานของแฟนค่ะ
แฟนชื่อคุณอะไรครับ
คุณรพีพัฒน์ค่ะ
คุณรพีพัฒน์ทำงานอะไรอยู่ครับ
เป็นช่างค่ะ
เป็นช่างจะเป็นช่างประเภทไหนก็ตามนะครับ ภาพออกมาอยู่ระดับที่ซึมบ่อทรายครับผมคำว่าซึมบ่อทรายคุณรพีพัฒน์เป็นคนที่ทำงานเนี่ยรับผิดชอบเต็มร้อยสังเกตไหมครับผมนะครับและเป็นช่างไม่